แล้วพอเราไอเนี้ย
สวัสดีค่ะ น้ำตาลค่ะจากเพจ เอ็น ที ขายรถฟอร์ดนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้ำพามาชมเจ้า ไวแทค นะคะ โฟร์ wheel คันนี้เลยค่ะ เป็นแรปสีส้มทั้งคันเลยนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆ ราคารถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันนี้เป็น เครื่อง สองพัน นะคะ เกียร์ สิบ สปีดนะคะ เป็น โฟร์ wheel นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้เริ่มต้นตรงสกู๊ปหน้านะคะ เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ สีดำตัดสีส้มค่ะ ทรงฟิตหล่อๆกันเลยค่ะ สีส้มเป็นสีส้มด้านนะคะ ถัดมานะคะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวอักษรฟอร์ดดำตัดส้มเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ เป็นไฟหน้ามัดแตงค่ะ มัดแตงเต็มระบบนะคะ พร้อม Devil Eye สีน้ำเงินนะคะ ไฟวงแหวนนะคะ แล้วก็ daylight แล้วก็มัดแตงสามขีดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ ต่อไปกันชนหน้านะคะ เป็นกันชนหน้าแฮมเมอร์นะคะ built-in ไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมห่วงลากสองห่วงนะคะอ่า กันชนหน้าตัวนี้เราได้ใส่เซ็นเซอร์หน้าให้เรียบร้อยนะคะ built-in ได้ครบเลยค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นช่องนะคะสำหรับลูกค้าไปติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ สามารถใส่วินลากไฟฟ้าได้นะคะ วินลากมาแล้วก็เอาตะขอมาเกี่ยวตรงนี้ได้เลยค่ะห่วงแดงๆเนาะ แล้วก็คันนี้นะคะ เราได้ยกให้ลูกค้าอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ นี่มาดูกันเลยค่ะ ใส่คานของยูนิคอนนะคะ Gen สาม ตัวนี้เลย ซึ่งสูงขึ้นไปตรงนี้ค่ะ สูงขึ้นไปอีก ห้า นิ้วนะคะ หน้า ห้า นิ้วเนาะ แล้วก็เปลี่ยนโช้ค มาดูโช้คกันเลยค่ะ ตรงนี้เลย โช้คเป็นของ Profender นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ได้ใส่ sub tank นะคะ ตัวนี้ปรับได้ แปด ระดับนะคะ ปรับความนุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่หมุนได้เลยค่ะ ถ้าสี่ก็อยู่ระดับกลางเนาะ เป็นระดับความหนึบของโช้คนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อ เก้า นิ้วนะคะ อ่า ซุ้มล้อหล่อๆแบบนี้เลย เพื่อที่จะรับกับแม็กตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ซีรีส์ยาง สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ offset ศูนย์นะคะ เขาจะแบบไม่โป่งออกจากซุ้มล้อมากนะคะ ตัวนี้ อ่า แล้วก็แม็กลายนี้เลยค่ะ สีดำด้านเลย ดุดันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะคะ ใช้ปีกนกเดิม ตัวนี้เลย อ่า ใช้ปีกนกเดิมนะคะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็ได้ติดตั้งสติกเกอร์ลายนี้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกนะคะ คันนี้แรปสีส้มนะคะ สีส้มทั้งคันเลยเป็นสีส้ม ส้มด้านนะคะ เดี๋ยวน้ำพาไปดูว่ารถเดิมๆเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ได้ติดตั้งเบ้ารองมือเปิดกันสาดข้างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะราวหลังคารุ่นนี้เขาจะมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะ roll bar นะคะ ตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เป็นรุ่น ไวแทค นะคะ เป็นสีดำตัดส้มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ได้ติดตั้งเพิ่มเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ รุ่นปีกผีเสื้อนะคะ อ่า ไฟก็จะกระพริบออกแบบนี้เลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ได้แรปเป็นสีสีดำนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์เข้าไปเนาะ ดูหล่อมากๆเลยค่ะ กันชนท้ายนะคะ เป็นของ Hamer เช่นกันค่ะ พร้อมห่วงลากสองห่วงนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็มีช่องตรงนี้นะคะ สามารถใส่ตัวลากได้นะคะ ตัวพวกปากนกแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ลากรถลากเรืออะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ ใส่เพิ่มเติมไปได้เลย แล้วก็มีไฟส่องสว่างตรงกรอบป้ายให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววนมาดูด้านข้างอีกรอบค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนด้านนู้นเลยค่ะ อ่า ได้ติดตั้งสติกเกอร์อย่างหล่อๆเลยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นบันไดไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวน้ำเปิดประตูให้ดูเนาะ อ่า นี่เลย เวลาเราเปิดประตูนะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์จับอยู่นะคะ เปิดปุ๊บก็บันไดเปิดมาเลย เดี๋ยวน้ำปิดให้ดูนะคะ อ่า อ่า แบบนี้เลยค่ะ เท่มากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในค่ะ นี่เลย ภายในรถคันนี้เป็นสีดำนะคะ จัดว่าหล่อมาก เพราะว่าดำมันดูดีมาก แล้วก็มาแรปสีส้ม ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานนะคะ เล่นด้ายสีส้มทั้งคันเลยค่ะ คอนโซลก็เล่นด้ายสีส้มเช่นกันค่ะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ แปด นิ้วสัมผัสได้ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ สามารถตั้งความเร็วล็อกความเร็วได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น โฟร์ wheel สามารถปรับหมุนได้เลยค่ะ โฟร์ wheel ขับสอง ขับสี่ โฟร์ low นะคะ ค่ะ โอเค ก็รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หล่อๆสีส้มรอบคันเลย ลูกค้าสามารถเลือกสีแรปนะคะ มากกว่าร้อยสีนะคะ สามารถสั่งน้ำได้เลยว่าอยากได้แรปสีอะไรก็บอกกันได้นะคะ ก็วันนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถรุ่นไหนก็ได้ค่ะ สามารถแต่งแบบนี้ได้ทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถดูคลิปน้ำก่อนจากนี้ที่รีวิวได้นะคะ แล้วก็โทรหาน้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์หาน้ำได้เลย หรือติดตามน้ำทางเพจ เอ็น ที ขายรถฟอร์ดนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย